เอ่อพอดีทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อะค่ะแล้วก็มันจะต้องมีการใช้หนูทดลองอะค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้หนูแล้วก็ฆ่าหนูเองแต่ว่าเวลาที่เอ่อผลิตภัณฑ์หรือสารตัวนี้หมดไปแล้วก็ต้องสั่งให้เขาทำหนูให้เราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่า คืองานที่เราทำก็ก็เป็นการช่วยชีวิตคนเหมือนกันเพราะว่าบางทีก็เป็นเคสคนไข้ที่เร่งด่วนมาแล้วก็ต้องทำให้ก็เลยไม่รู้ว่าเราไปทำเบียดเบียนหนูแบบ แต่ว่ามันมีบุญบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
บุญของคุณเนี่ยบุญใหญ่นะ บุญในการช่วยมนุษย์ บุญในการรักษาโรค แต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้หรอกว่าคุณก็ทำให้ชีวิตสัตว์ตกไปเหมือนกันมีส่วน ของคุณไม่ถึงกับอยู่ต้นทางแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ปลายทางด้วย มันก้ำกึ่งกัน เห็นไหม ถ้าทุกคนถามมานะในห้องนี้เนี่ยว่าอาชีพของผมอาชีพของดิฉันเนี่ย มันเป็นบาปหรือเปล่าผมบอกได้เลยมันมีมลทินหมดแหละ เพราะฉะนั้นทุกคนเสมอกันนะคนบาปเหมือนกันหมด แต่จริงๆแล้วเป็นคนบาปน้อยไม่ใช่บาปมาก แล้วก็ การเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าโดยเจตนา ถ้าโดย อิทธิพลของเราคุณคุณนึกถึงตรงนี้ก็แล้วกัน สิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประจำทุกเมื่อเชื่อวันมีอิทธิพลในทางสว่างหรือทางมืดมากกว่ากัน อย่างของคุณเนี่ยคุณก็บอก คุณเข้าใจเลยว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กลุ้มใจ นะไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สบายใจสักเท่าไหร่ นะมันต้องมันต้องเบียดเบียนชีวิตให้สัตว์บางส่วนตกไป แต่อิทธิพลของคุณจริงๆเนี่ย มันช่วยคน และโดยเจตนาของคุณอย่างแท้จริงเนี่ยคุณไม่ได้เป็นคน สร้างไอเดียไม่ใช่เป็นต้นไอเดียที่จะไปทำลายชีวิตสัตว์ คุณเข้ามาอยู่ในระหว่างกลาง อยู่ๆคุณเข้ามาอยู่ตรงกลาง process ตรงนี้เนี่ย process เขาตั้งขึ้นมาก่อนหน้าที่คุณจะมีชีวิตอยู่ขึ้นมาแล้ว คุณเข้าอยู่ๆคุณสวมเข้ามา ตกเข้ามาอยู่ในที่นั่งตรงนี้ อย่าไป คือผมไม่อยากให้เรามาหลอกตัวเองว่าเราไม่ได้ทำบาปกันเลย แต่ในขณะเดียวกันผมไม่อยากให้ทุกคนไปเน้นว่าฉันทำบาปหรือเปล่า แต่อยากให้คิดคำนึงว่าอิทธิพลของคุณเนี่ยที่เกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวันที่อยู่ในสาขาอาชีพของคุณเนี่ย มันสว่างมาก หรือว่ามันสว่างน้อยมันมืดมากหรือว่ามันมืดน้อยถ้าตอบได้อย่างนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ไม่มีใครไม่สบายใจหรอก คนส่วนใหญ่ที่มืดมากเนี่ย มันไม่มีใครใจมานั่งฟังแบบนี้นะ อาชีพของผมอาชีพของดิฉันมันเป็นคุณหรือเป็นโทษมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแต่นี่มันไม่แน่ใจไง มันกังวลใจอยู่ นะ ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ก็แล้วกันต่อยอดจากอาชีพของคุณเนี่ย คุณเป็นคนขี้กังวล ไม่สบายใจผมไม่สบายใจอะไรแล้วถอดออกจากจิตไม่ได้ แล้วมันก็ย้ำคิดอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งมันกลายเป็นโทษ ทางใจ ขึ้นมา ทั้งๆที่บางทีต้นเหตุมันแค่นิดเดียว คือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาชีพการงานหรอกทุกเรื่องเลยของคุณเนี่ย นะ พอเรื่องแฟนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเข้ามาเป็นประเด็น ว่าใครผิดใครถูก อันไหนมันสมควรอันไหนมันไม่สมควรอันไหนยุติธรรมอันไหนไม่ยุติธรรมเนี่ยใจคุณคิดไม่เลิกเสมอ บางทีนะ ถ้าคุณสังเกตแค่ว่า ของที่มันเป็นของจริงเนี่ยมีแค่ความไม่สบายใจ มันไม่มีหรอกไอ้สาระที่ว่าโลกนี้มีผิดมีถูก โลกนี้มียุติธรรมไม่ยุติธรรม ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ของจริงนะ ของจริงคือว่าจิตของคุณเป็นกุศลอยู่หรือว่าเป็นอกุศลอยู่ คุณลองสังเกตเวลาคุณไม่สบายใจ มันไม่จำกัดเรื่องนะ อาการไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน มันเป็นชิ้นเดียวกันนั่นแหละมันเป็นภาวะเดียวกันไม่แตกต่างโดยเนื้อหา แต่ว่าเรื่องที่มาทำให้ไม่สบายใจมันต่างไปได้เรื่อยๆบางทีเป็นเรื่องงานบางทีเป็นเรื่องส่วนตัว บางทีเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างวัน เออคนเก็บเงินอะไรต่อมีอะไรหรือไอ้แม่ค้าแม่ขายอะไรต่างๆนี่มันเป็นเรื่องได้หมด ทำให้เกิดความไม่สบายใจตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาสังเกตตัวความไม่สบายใจตัวเดียวทุกเรื่อง มันมีความเสมอภาค มันมีความเท่าเทียมกันหมดมันมีค่าเท่ากันหมดคือคุณสามารถเอามาดูได้ว่าผลสุดท้ายแล้วมันเล่นงานได้แค่ที่สุดทางใจ ที่มันเกิดความไม่สบายขึ้นมา และเมื่อคุณเห็นได้ว่าความไม่สบายใจจริงๆแล้วมันมีความไม่สบายใจมากไม่สบายใจน้อย เดี๋ยวมันก็สบายใจ ของคุณเนี่ยพอสบายใจนะมันจะสบายใจแบบคล้ายๆกับหลอกตัวเอง ให้สบายใจคือคิดได้ขึ้นมาอย่างฟังคำตอบของผมไปเนี่ยอ้าคุณดังตฤณบอกแล้วไม่เป็นไรเนี่ยก็สบายใจ แต่สบายใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปคิดใหม่อีกอืมไม่สนใจแล้วผมพูดไง รู้แต่ว่าคุณน่ะคิดแล้วก็ไม่สบายใจขึ้นมาเอง ได้เรื่อยๆประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณจะได้ประโยชน์จากการเข้ามาร่วมสัมมนาครั้งนี้ตลอดไป ถ้าหากคุณตั้งโจทย์ใหม่ได้ถูกว่าคุณจะดูความไม่สบายใจของตัวเองได้ยังไง ดูความไม่สบายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ยังไง เพราะว่าการดูความไม่สบายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงนั่นแหละตรงตามหลักที่พระพุทธเจ้าให้ดูทุกขเวทนาทางใจ โดยความเป็นอนิจจัง พอคุณไม่สบายใจขึ้นมานะยอมรับตามจริงว่าขณะนี้เกิดความไม่สบายใจขึ้นมาแล้วอย่าไป ให้ความสำคัญว่าเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนั้นน่ะคืออะไร แต่ให้ค่าให้ความสำคัญกับตัวความไม่สบายใจนั้นแหละว่าคุณกำลังไม่สบายใจอยู่ และความไม่สบายใจนี้ถูกปรุงแต่งขึ้นมาเป็นของชั่วคราว ด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพียงแค่คุณยอมรับตามจริงคุณก็จะสามารถเห็นได้ตามจริงเช่นกันเนี่ยมันจะตอนนี้เห็นไหมมันโล่งขึ้นมาโดยไม่ได้หลอกตัวเองแล้วนะ ไอ้ความไม่ไอ้ความสบายใจแบบเมื่อครู่เนี่ยที่ได้ฟังคำตอบเนี่ยเออเรามีเพื่อน ทั้งห้องเลยผมบอกว่าทั้งห้องเลยนะเป็นเพื่อนคุณอยู่เนี่ยสบายใจเออมันคนบาปเหมือนกันหมดนะ นะ แต่นั่นหลอกตัวเองด้วยความคิด แต่ทีนี้มันจะเป็นของจริง ถ้าหากดูแล้วยอมรับว่าเอ้ย มันไม่สบายใจแบบนี้ เหมือนกันความรู้สึกเนื้อเดียวกันเลยกับทุกเรื่องไม่สบายใจเหมือนกันแล้วพอยอมรับตามจริงมันสบายแบบนี้ สาระของชีวิตมีอยู่แค่นี้จะไปเอาอะไรกับมันมาก
เอา
เกิดอ่าโอเค
แล้วอย่างสมมติว่าบางทีเราเห็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ ชอบที่จะเอาตัวเข้าไปแบบว่าเออ
ไปคลุก
ใช่ จนจนหลังๆเริ่มรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะแต่ว่าก็จะถามตัวเองว่าเอ๊ะแต่ในเมื่อเราเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราควรจะต้องจะทำอะไรไหม
เราควรจะ อ่าเนี่ยตรงนี้คุณต้องแยกให้ออกนะบางคนเข้าใจว่าศึกษาพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกให้ปล่อยวางเลยปล่อยหมด เกิดเรื่องอะไรผิดช่างมัน ปล่อยวางนะถ้าปล่อยวางแบบนั้นเนี่ยคือคุณไปอยู่ในป่าดีกว่าปล่อยวางของจริงนะคือไม่ต้องมารับผิดชอบไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่ออยู่ในเมืองแบบนี้เมื่อต้องอาชีพทำอาชีพการงานเมื่อต้องข้องข้องเกี่ยวกับผู้คนคุณจะต้องข้องเกี่ยวกับภาระ ที่มาถึงตัวในทางใดทางหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้น คำว่าช่างมันเนี่ยเป็นคำที่ไม่ถูกต้อง คุณรับภาระไปแบกภาระไป ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าเห็นอะไรผิดไปแก้ให้มันถูก ด้วยความเต็มใจ ด้วยความอิ่มใจที่ช่วยให้โลกนี้มันดีขึ้น แต่การแบกภาระ ทางกาย มันไม่จำเป็นต้องลามไปถึง ภาระทางใจ
แล้วถ้าถ้าขอโทษนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเวลาที่เราไปเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วปรากฏว่าผลที่กลับออกมากลายเป็นเราไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า
ให้ให้ ครับ อ๋ออันนี้ผมเจอบ่อย
คน
นะทุกคนเนี่ยเคยเคยผ่านประเด็นตรงนี้กันมาหมด ให้มันเป็นประสบการณ์ไป ให้ให้คุณคิดว่ามันเป็นการสั่งสมกรรม ทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตนะขอให้มองว่ามันเป็นเปลือกเป็นของหลอกเป็นอิลูชันหมด ของจริงมีอย่างเดียวคือคุณได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าหากคุณตั้งใจดี ถ้าหากคุณมีความบริสุทธิ์ใจ อยากจะแก้ไขสิ่งผิดให้มันเป็นสิ่งถูก อยากจะทำให้เรื่องเลวร้ายมันดีขึ้น อยากจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น อยากจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดมาไม่สูญเปล่า นั่นเพียงพอแล้วสำหรับคุณ ไม่ต้องไปกังวล หรือไปพยายามว่าทำยังไงชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่ได้เจอลูกหลง จะไม่ต้องเจอไอ้ลูกดีดอะไรที่มันกลับมาเป็น side effect จากผลของการกระทำของคุณ มันต้องเจอกันทุกคนแน่นอน หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือธรรมดาโลกหรือที่เรียกว่าโลกธรรมแปด มันมีสุขมีทุกข์ มันมีสรรเสริญ มันมีนินทา มันมี คราวโชคดีแล้วก็คราวซวย คราวเฮงคราวซวย บางครั้งเวลาที่คุณไปทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณอาจจะซวย นะ รับผลอะไรบางอย่าง อันไม่พึงประสงค์ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณบอกตัวเองว่าสาระของชีวิตคุณได้ทำแล้ว คือกรรมดี คือสิ่งที่มันเป็นกุศล คุณได้สั่งสมสิ่งที่เรียกว่าบุญแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นตามมาจากนั้นเนี่ย คุณอย่าไปปฏิเสธ หรือว่าไปพยายามบอกว่าชีวิตคุณขอจงอย่าได้เจออะไรแบบนี้อีกเลย มันเป็นไปไม่ได้และเป็นการหลอกตัวเอง ผมบอกนะ โดยจุดรวมเลย อันนี้จะสรุปคำถามของคุณให้ เป็น เป็นจุดสรุปของชีวิตคุณเลยนะ ทำอะไรก็แล้วแต่ เอ่อ อย่า บอกตัวเองว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าหลอกตัวเอง แล้วก็อย่าคาดหวัง ว่าจะให้มีแต่ดีกับดีเข้ามา เพราะไอ้ความคาดหวังว่าจะให้มันดีกับดีนั่นแหละ ที่ทำให้คุณกังวลใจอยู่เรื่อยๆ เสียใจอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณคุณมองอย่างพุทธ มองอย่างยอมรับ ว่ามันเป็นธรรมดาโลกที่จะต้องมีอะไรเข้ามาดีบ้าง ไม่ดีบ้าง นะ แล้วก็หน้าที่ของเราแค่ทำดีไป สั่งสมบุญไป แค่นั้นมันจบเลย มันจะยุติความไม่สบายใจ ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกเศร้าใจ ความรู้สึกน้อยใจ นะ ทำดีแล้วไม่ได้ดี อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะหายไปหมด เหลือแต่ความผ่องใสของใจที่เป็นสาระของชีวิตที่แท้จริงนะครับ